สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ยามบ่ายๆนะคะ วันนี้นะคะกี้พามาชมม้าแข่งตัวที่ 2 นะคะ number N591 นะคะ น้องอายุ 4 ขวบและเกิดเดือนมีนาเดือนนี้ด้วยนะคะ น้องน่ารักนะคะนิสัยเรียบร้อยมาก ผ่านการเข้าวินหลายรอบแล้วนะคะ น้องชื่ออะไรนะคะ
น้ำเงินสอนทอง
น้ำเงินสอนทองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ให้ชมใกล้ๆนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวพาชมนะคะ สวยงามมากๆนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ คนเลี้ยงก็ใจดีด้วยนะคะ คนเลี้ยงใจดีด้วยนะคะ
ใจดีเขานิสัยดีมาก
ใจดี นิสัยดีด้วยนะคะ
มีดีกรี
จับน้องได้เนาะจับน้องได้นะ
ได้รู้ภาษารูปหน้าเขา
รู้ภาษาน่ารักนะคะ น้องให้จับได้นะคะ
รูปหน้าเขาเนี่ย
อุ้ยตัวเย็นจังเลยเนาะ
เนี่ย
อุ้ยตัวเย็นจังเลย
อาบน้ำมาอาบน้ำมา
โอ้เพิ่งอาบน้ำมาใช่ไหมคะโอ้จับได้ด้วยนะ
อาบน้ำมา
ตัวเย็นสะอาดสะอ้านเนาะโอ้น่ารักจังเลย
ไม่มี
น่ารักจังเลยโอ้โหสวยงามมากๆสวยงามมากๆให้ชมรอบๆอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องเพิ่งอาบน้ำมานะคะ
น่ารักมากนิสัยไม่ก้าวร้าวไม่กิน
ไม่ก้าวร้าวนิสัยดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ